สบายดีป้าลุงตอนเช้าๆไปเกี่ยวข้าว อืมเราเกี่ยวเองนี่เนาะนี่เนาะ น้องอยู่มาสู่ป้าลุงเอ้ย เกี่ยวข้าวตอนเช้า คนมาหลายแล้วบ่จักปานเนี่ย ไปยังยัง
มาบ่ คนจีนบ่อยู่
หึ
คนจีนบ่อยู่
ก็เจ้าได้เช้าปลายพู้นเดะ เอาเอาเขาจะเอาแต่คนในบ้านตัวเองเขาสิฮอดอยู่บ่ <laughs> เขาเจ้าไปก่อนก็หลายเติบ ไปสิได้ถ่ายอยู่บ่เนาะ <laughs> ยังบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งอยู่ ย้านถ่ายแต่ตอนย่างแล้วก็ตอนย่างขึ้นมา <laughs> เขาจะมาหลายแล้วแม่นแล้วเป็นไร่สองไร่แล้วบ่ ผู้ใดกายมาก็ถามป้าลุงเอ้ยบ่ไปบ่บ่ไปบ่ว่าซั้น เกี่ยวข้าว อืออ้ายมามื้อนี้เด้อป้าลุงเอ้ยอ้ายเอ็ดมามื้อนี้ อ้ายตัวผู้ที่อันนั้นแหละ น้องแม่น้องมอส หลานว่าง่ายก็บ่แม่นน้องดอกหลาน หลานแม่น้องมอสเพิ่นมา มามื้อนี้ ได้กี่ซี่นะ พู้นน่ะกี่ซี่ออกเลย กี่ซี่ย่อย นี่นะน้อยๆนะปกจิก ว้าเขาจะมาหลายแล้วนี่ เฮาผู้มาสวยเขาจะสิเอาอยู่บ่เนาะเจ็ดโมงปลายสิเข้าแปดโมงเลย อืมหลายหลายหลาย เป็นจั่งใดยายเขาสิเอาอยู่ <laughs> น้องมิวแนมนับหลานหลังเนี่ย
สบายดีพี่น้องห้ากับเจ็ดโมงหนึ่ง
อืมเขาสิเอาอยู่บ่เจ็ดโมง
สอง
<laughs> ได้สองนาทีน้องมิว <laughs> บ่ก็เมื่อ
เอาของเมื่อแล้ว
<laughs> ยังเด็กน้อยก็มีอีก โอ้หมอคานนี่แหละ
โอ้ยเพื่อนนั่นนี่
แม่นแหละป้าลุงเอ้ยตื่นมาเฮาก็
ตื่นมาผัดเรียกคน
เออเวียกหลายคือว่าแหละบ่จักงัวจักควาย อืมมันสิเด็กน้อยตินี่นะอ๋อทีมงานเก่าหั้นแหละที่ไปเกี่ยวข้าวนาข้าวป่าหั้นล่ะ เออทีมงานเก่าหั้นล่ะน้องตึงน้องพ้นเนาะน้องพ้นก็มามื้อนี้ น่าสิทีมงานเก่า
ตื่นลงของเงินปลาด้วนนะ
มื้อนะ เออมาอีก <laughs> เขาจ้างอยู่แม่
มันอยู่ลงของเหมือนนั้น
เราจ้างบ่
จ้า
<laughs> ถูกใจน้องคูณอยู่แล้วเกี่ยวข้าว <laughs> โอ้หน้าเต็งเลย
ของปลาด้วนนะ
เออ
สองมื้อมื้ออื่น
สองมื้อ มื้ออื่นก็มาใหม่ตอนเช้า
มื้ออื่นกับมื้อฮื้อ
มื้ออื่นก็มื้อฮื้อ สามมื้อเรียนติดเลย เฮ้ยเฮ้ย เอ้อไปเปิดเพลงอีกแล้ว เปิดเพลงอีกแล้ว เอ้ยทีมงานเก่าลุงเพชรก็มาไว้จากวันนี้ ให้เปิดเพลง เกี่ยวเขา ต้องขอยเด้อเอามาเด้อ ศาสตร์ไทยอยู่เพลง <laughs> เอาใส่
นะ
บิ๊กบ่มาเนาะบ่บิ๊กบ่มาเว้ยโอ้ลุงเพชรก็มาได้อฮะ โอ้ ลุงเพชรกับลูกเรา โอ้ยเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวแต่เฮิงนะ ยาเขาเราไปจัก เอ้ยเอ้ยมื้อได้พ่อมานะบ่ โอ้ก็จะเปิดเพลงสั่น อยู่ไกลบ่ได้เพิ่นเว้ย ล่าสุด แล้วรอบเที่ยงบ่ลงไง้
โอ
ฮะ
ธรรมดา
กินยัง
ทาครีมเรา
<laughs> แล้วรอบเที่ยงบ่ลงไง อันนี้สิเป็นเฮือนที่เจ้าของผู้จ้างเนาะเป็นจั่งใดไปต่อจั่งใดเฮาบัดนี้
เมื่อย
เมื่อ <laughs> นึกว่าสิรอบค่ำบ่แล้วซ้ำแล้วรอบเช้า เพิ่นมากินข้าวบ่ลงไง แม่จะบ่เอาเงินนะ จะเอาเงินมาให้นะ <laughs> ถ่ากินข้าว โอ้เอ้าบักเสบมานำไผนะ โอ้เสบกับแม่ เมื่อไร อืมได้เงินแล้วพากันเมื่อแล้วบัดนี้
เฮ็ดงานแลกน้ำมันรถ
หึ
เฮ็ดงานแลกน้ำมันรถ
เฮ็ดงานบ่ได้น้ำมันรถ <laughs> เฮ็ดงานแลกน้ำมันรถ
เฮ็ดงานแลกน้ำมันรถ
จักสิไปทางใดต่อบ่ลงไงสิโทรถามอาเทนก่อน คราวหน้าเขาไอ้ซุยก็จะบ่เอาให้บ่ล่ะ ซั้นก็ได้เมื่อแหละบ่ลงไง ว่าแหละ เมื่อ แล้วรอบเที่ยง มื้ออื่นฟังเบิ่งบ่ลงไงก็สิได้ต่อหน้าเขาอั่นป้าหน้าอั่น อ้ายแม่น้องมอสหน้าอ้ายเลาใกล้ๆกันนั่นแหละติดๆกัน เพิ่นว่าคันสิคันเพิ่นสิเอาคันย้านได้มาอีกมื้ออื่น คันว่าเพิ่นเอาก็สิได้นอนพี้แหล้วมื้อแลง คันบ่เอาก็ ย้านว่าได้ลงมามื้ออื่น เกี่ยวไปแล้วบ่ลงไงซ้ำฮอดอั่นนาซ้ำได้เกี่ยวนาเจ้าของ จักคนจะนับเบิ่งอยู่เขาเกี่ยวจักคน บ่ คุณ คุณ สิบลายปานใด ไผแหน่วะ เขาเจ้าบ่ขึ้นมาก็หลายคนบ่เนี่ย คน สิบสาม สิบสี่บ่โอ้ยกลัวอีกคนเต็มไหนาเนาะคนซาวปลาย
อืม
ทั้งครูทั้งผู้เจ้าพร้อม
บ่รวม
บ่รวมนะ สิบเจ็ด สิบแปดพู้นบ่จักหลายเติบใด แต่ข้อยกับเจ้านี่ก็สามน้องมิ้วก็สี่เลย ไปทางมาก็กับลูกก็สอง หก ถึงบิ๊กแปดคานพลสิบ มี มีสิบเอ็ด อันนั้นในอันผู้เสื้อสีส้มนั่นก็ สิบสอง สิบสองบัดนี้ ไผอีกลุงเพชร สิบสาม สิบสามไผอีกคิดเอาอยู่เอื้อยอันนั้นอยู่หน้าน่ะก็สองคนสิบสี่ สิบห้า สิบห้าคน ไผในลูกไผซั่นนี่นะ อันนี้ไดโอ้คือแม่เว้ยคือบ่ <laughs> โอ้ย เอ้านี่เงินละไปเบิดเลย พากันเมื่อเบิดแต่เงิน บ่ยังดอกสิอยู่กินดอกข้าวนี่ ของกินมาแล้วไปๆเข้าไปกินข้าว อืมมีหยังเด้ของกินเนาะ เบิดเกิบอยู่พี่บ่ เบิดแล้วเนาะ อ่าของกิน ปลดเกิบมาก็ได้ถือเข้ามาก็ได้ กินข้าวเข้าไปนั่งเข้าไปนั่ง มีหยังในห้องกิน ลาบปลาต้มปลาลาบปลาต้มปลา
ใจจาน
ฮะ ติดแล้วเอากันเนาะ เด้อผู้สาวน้อยเขาในเด้อผู้สาวน้อยเด้อผู้สาวน้อยให้อันให้ผู้บ่าวใหญ่เขานั่งพานี่ผู้สาวน้อยเขาในผู้ <laughs> ได้น้องมิวได้ซะบ่กินบ่ ยินเว้ยตรงมา ผู้สาวน้อยเขาในให้ผู้บ่าวเฒ่าอยู่เนี่ย <laughs> กินข้าวรวมเกี่ยวข้าวเนาะเขานั่งนำน้องตึงนะน้องตึงว่าซั่นน้องตึงสาวตึงเปิ้นน้องตึงบ่ได้นะหายหั่นน่ะ มีแต่ผู้สาวน้อยเกี่ยวข้าวโอ้บ่น้อยเด้น้องมิวนี่เกิดก่อนข้อยเด้น้องมิวนี่ <laughs> แม่น้องมอสบ่กินข้าวอีกแล้วไปเดี๋ยวกินข้าวก่อนป้าลุงเอ้ยกินข้าวแล้วเรียบร้อยป้าลุงเอ้ยพากันเตรียมตัวสิกลับโอ้แซ่บน้อยเตรียมตัวสิกลับบัดนี้ท่าแต่เงินป้าลุงเอ้ยกำลังพากันกินของหวานอยู่นะฮะเออแล้วเฮ็ดอิฐแต่นี่เนาะแล้วยายเฮ็ดแล้วบ่เนาะซื้ออิฐนำลาวแหล้วที่สุดน่ะแข็งๆในอิฐกะโอ้แซ่บเอานี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุงแต่ว่าคลิปหน้าป้าลุงสบายดี